Top Up รับต้นเดือน เพียงเติมเพชรแค่เพียง เก้าสิบเก้า เพชร น้องๆ ก็จะได้รับทางด้านของเป็ดกาบกาบไปเลยทันที โอ้โห สัตว์เลี้ยงใหม่ครับน้องๆ ไปดูกันเลย ก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆชาว Garena FreeFire ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีที่สำคัญนั่นก็คือนี่เติมเงินครบนะครับตรงนี้นะฮะ ก็แค่เพียง เก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นเองนะครับน้องๆก็จะได้ทางด้านของสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับนั่นก็คือเป็ดนั่นเองนะครับผมน้องเป็ดน้อยนั่นเองแค่เพียง ยี่สิบเก้า บาทเองนะครับน้องๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนปุ๊บนี่ กิจกรรมนะครับผมเริ่มวันนี้วันที่สองนะครับถึงวันที่สี่นะครับผมมีเวลาแค่สองวันนะฮะ
Okay.
สามวันสิสามวันถึงวันสี่ก็สามวันนะครับผมเพียงเติมแค่เก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเองนะครับผมก็ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะถ้าเป็น Android ก็สามสิบห้าบาทนะครับก็จะได้รับทางด้านของนี่สัตว์เลี้ยง ด็อกเตอร์บินนี่นะครับหรือรู้ว่า Dancy Duck นะครับผมถ้าจะเดินต้องเดินให้เร็วดูอย่างด็อกเตอร์บินนี่สิโอ้โห จะเดินไวเนี่ยเป็ด เอ้ยน่ารักมากสะพายกระเป๋าข้างด้วยดูดิ เฮ้ยน่ารักอะน้องๆน่ารักเกินใส่หมวกเอ่อหมวกหมวกอะไรเขาเรียกว่าหมวกอะไรหมวกมียูเหรอ แล้วก็ใส่แว่นตาน่ารักมากๆเลยฮะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่แต่ไม่รู้ว่าค่า ความสามารถจะเป็นยังไงนะ แต่ น่ารักมากๆนะครับผมต้องมีไว้เพราะว่ามันเป็นของฟรีนะฮะน้องๆนะ อ่ะอย่างนี้ดีกว่า น้องๆคนไหนอยากได้นะครับดูคลิปนี้ให้ถึงห้าร้อยวิวนะครับลุงก็จะมาแจกสามรางวัลนะครับผมถ้าไม่ถึงก็คงจะไม่ได้แจกนะครับเพราะว่าไม่มีกำลังใจเลยช่วงนี้วิวน้อยมากๆนะฮะใครอยากได้นะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้นะครับหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้ว่าอยากได้นะฮะแล้วก็ช่วยกันดูคลิปนี้ให้ถึงห้าร้อยวิวลุงจะมาแจกสามรางวัลนะครับผมน้องๆ ก็วันนี้มีอะไรอีกอ๋อมีทางด้านของ นี่เลยรวมตำนานเกมต่อสู้นะครับเป็นทางด้านของ Street Fighter นะครับเดี๋ยวลุงจะมาแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงนะฮะ จะเริ่มวันนี้ประมาณสักสิบโมงนั่นแหละนะฮะแล้วก็ ส่วนสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับก็ให้น้องๆดูคลิปนี้ให้ถึงนะฮะ ห้าร้อยวิวลุงจะมาแจกสามรางวัลนะครับน้องๆนะ โอเคมีเวลาถึงวันที่สาม สี่เลยนะฮะก็ ช่วยๆกันดูหน่อยเป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยนะครับผมส่วนกิจกรรมใหม่ที่อ่า X กับ Street Fighter เดี๋ยวลุงจะมาแจ้งนะครับว่าจะรับของฟรีกันยังไงบ้างนะครับน้องๆ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงขอตัวไปทำงานก่อนนะครับขอให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับช่วงนี้โควิดระบาดเยอะมากๆเลยนะครับเป็นห่วงนะครับรักทุกคนเลยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ